พามสวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวมือใหม่นะด้วยอาจารย์จาก YouTube <laughs> เรามาดูกันนะครับวันนี้ผมจะทำอะไรนะ เรามาลุ้นกัน เขาเรียกว่า ผัด ถั่วฝักยาวนะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ใส่ ซี่โครงหมูนะตอนนี้ผมตั้งไฟละนะเรียบร้อยละ อาจารย์ YouTube ของเรา นะมือใหม่นะครับนี่ผมใส่ที่เครื่องปรุงของผมนะอันดับแรกผมก็ ตั้งไฟน้ำมันพอร้อนแล้วนี่ ใส่ ผัดพริกแกงก่อนนะครับพริกแกงจากตลาด เสร็จแล้วนี่ตามด้วย กะปิหน่อยนึงก็เพิ่มความหอมผมเป็นคนชอบความเค็มๆนะ นี่เสร็จแล้ว ตามสูตรของ YouTube เขาบอกให้ใส่อันนี้สักนิดนึง ก็ใส่อะไรนะเขาเรียกใบ มะกรูด ผัดไปละ ผัดเริ่มจะอันนี้ละ อันนี้ เราใส่อันนี้เลยใส่ ซี่โครงหมู หอมละ มาละ ลงด้วยซี่โครงหมูใส่ไปเลยนะ ผัดให้มัน เรียกว่า ให้มันมี กลิ่นหอมแล้วก็คล้ายๆรวน หรือคั่วให้ไม่ไหม้ให้มีกลิ่นหอมกระทะ น่ากินมากเลยเนี่ย นะ เดี๋ยวไม่ออกทีวี <laughs> นี่ดูนะ น้ำลายไหลละ ซี่โครงหมูอ่อนซื้อมาตอนนี้มันที่ตลาดที่อ่างทองกิโลละ200นะซื้อมาครึ่งกิโลแต่ก็เหลือเยอะนะครับทำแค่ ประมาณ30 บาทนะตอนนี้นะ30 บาท ครึ่งกิโล100น่าจะประมาณสัก40 บาทอ่ะ อันนี้เราก็ผัดรวนไปแล้วนะครับ ผัดรวนไปให้หอมก่อนสัก5 นาทีเนาะ5 นาที อ้าวมาต่อกันเดี๋ยวเห็นหน้าเราก่อน <laughs> สวัสดีตอนนี้ผมรวนได้ไปสัก5 นาทีละนะผมก็จะใส่น้ำนะต้ม เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันดี ให้มันมีน้ำโอ้โหน่ากินไหมครับน่ากินไหม ผมจะต้องต้มรวนไปอีกสัก5 นาทีนะ น่ากินมากเลยครับมันเป็นซี่โครงกระดูกอ่อนนะครับกระดูกอ่อนหมู เป็นไงบ้างดูละ นะตอนนี้นะ ผมก็จะใส่ นะ น้ำตาลปิ๊บนะให้มันหวานอร่อยนิดนึง อันนี้ผมเตรียมไว้ก็มีพริกกับ ใบมะกรูดหน่อยนึง แล้วเครื่องปรุงที่จำไม่ได้นะครับในส่วนผสมผมเตรียมไว้ก็มี ซอสหอยนางรมนะซอสแม็กกี้นะครับซอสแม็กกี้เครื่องปรุงแม็กกี้แล้วก็น้ำปลานะใส่รวมไปละเอา ดูดิ ยังไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ รอเอาจุดท้ายๆก่อนถั่วฝักยาวเดี๋ยวค่อยใส่ อันนี้ผมจะคนไปสัก5 นาทีนะ5 นาทีก่อน สักครู่ พามผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้ว ประมาณใกล้ๆ10 นาทีแล้วอันนี้ผมก็จะลงด้วย นี่ถั่วฝักยาวตัวนี้ราคาถูกนะครับ10 บาทนี่ตอนนี้ใส่ประมาณ5 บาทเองนะครับ10 บาทมันเยอะมากนะครับช่วงนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนเดือนเมษา นี่โอ้10 บาทได้ 4-5 ฝักเดือนนี้10 บาทโถได้ครึ่ง โอ้เป็นกับเยอะ นี่น่ากินแล้วครับตอนนี้เราก็จะ รวนไปก่อนนะครับสีออกดำนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าใส่ พวกซอสหอยนางรมเยอะไปหน่อย นะแต่ก็โอเคน่ากินนะครับน่ากิน น่ากิน น่ากินแล้วเป็นกระดูกอ่อนนะ กระดูกอ่อนซี่โครงถั่วฝักยาว ใส่กะปิด้วยนะน่าจะเค็มอร่อยดี เค็มๆนิดๆนะครับรสชาติเผ็ดหน่อยๆ เดี๋ยวถ้าตอนเสิร์ฟเราก็จะ ใกล้ๆเสิร์ฟผมก็จะใส่พริกกับ นี่ผมเตรียมไว้นะมีพริกกับ นี่พริกกับ อะไรอะเรียกไม่ค่อยถูกเลย อ้าวตอนนี้ มันเริ่มใกล้สลดแล้วนะไอ้ถั่วฝักยาวผมก็เลยใส่พริกแดงหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมน่ากินมากเลยครับ น่ากินมากเลยพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วเนี่ย เพิ่มไฟเร่งไฟอีกนิดนึงนะ น่ากินมากเลยครับ เอาโอเค พร้อมตั้งโต๊ะแล้วเดี๋ยวกว่ามันจะเย็นได้ผัก ถั่วฝักยาวก็จะ นี่ดับแก๊สแล้วครับดับแก๊สแล้ว อ้าวน่ากินน่ากินน่ากิน พร้อมขึ้นโต๊ะ พามพามพามมาแล้ว นี่ โหน่ากินมากเลยโอ้โห ไงมั่งแล้ว ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ใส่กะปิสูตรมีใส่กะปิด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ใช้ ซี่โครงหมู เหมาะสำหรับเป็น กับข้าวหรือกับแกล้มก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่าพ่อครัวมือใหม่จากอาจารย์จาก YouTube นะ น่ากินนะน่ากินน่ากินมากเลย อาจารย์ YouTube เรา แต่ดูหลายๆคลิปนะครับ แต่ละคนก็มีสูตรไม่เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ใช้สูตรของอาจารย์หลายอาจารย์มาคุยกันมาประยุกต์กัน นี่ พร้อมแล้วขึ้นโต๊ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูชิมกันนะว่าจะอร่อยไหม มาแล้ว ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร <laughs> ไอกระดูกหมูอ่อนนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ขอชิมหน่อยดิ นะ ผักกำลัง กรอบอร่อยผัก ขนาดผักนะครับ ซี่โครงหมูอ่อน พร้อมกับผัก น่ากินฮะน่ากินมากเลย รสชาติ อร่อยอย่าบอกใครเลย กรุบกรอบของกระดูกอ่อนนะครับ แล้วรสจัดจ้านของพริกแกงกับ กะปิ สูตรกระบี่นะครับ ยกเมนูให้เยี่ยม <laughs>